สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mazda แม๊กนัม ตัวนี้เป็นปี 1989 ครับ บางเดิมทั้งคัน หัวเก๋งไม่ผุกระบะไม่ผุ คัดซีสวย เครื่องดีขับวิ่งได้สบาย เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ช่วงล่างดี ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ 35,000 บาท เอาไว้ทำมาหากินเข้าสวนเข้าไร่ขนของ สนใจดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ หรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ